อันนี้เป็นอุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์ค่ะ เกิดขึ้นบนสะพานต่างระดับคือมีความสูง คือด้านบนเนี่ยเขาเห็นว่ามีรถจักรยานยนต์เสียหลักอยู่
ครับ
แต่คนขี่หายไปไหน
มีแต่รถเหรอ
ใช่ ปรากฏว่าคนขี่ตกลงมาด้านล่างเสียชีวิตนะคะ ที่เกิดเหตุนี่ค่ะ อยู่บนสะพานต่างระดับ มุ่งหน้าทางลงตลาดสี่มุมเมืองตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ทางเจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิร่วมกตัญญูพร้อมกับแพทย์โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชไปตรวจสอบ ไปเจอรถจักรยานยนต์คันนี้ค่ะ เสียหลักไปชนกับแท่งแบรีเออร์ แล้วก็ตรวจสอบบนสะพาน เจอแต่รถ ก็คือรถจักรยานยนต์คันสีขาวแดงล้มอยู่ แล้วคนขี่ล่ะ เจ้าของรถอยู่ตรงไหน ก็เลยไปสอบถามชาวบ้านเพราะว่าคนขี่กระเด็นตกลงมาด้านล่าง เนี่ยค่ะ ความสูงแบบนี้คุณผู้ชม
ชาวบ้านที่ใช้เส้นทางเนี่ยบอก แถวเนี้ยเขาก็ใช้สัญจรทุกวันมันเป็นจุดที่มืดแล้วไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างก็คาดว่าอาจจะมองไม่เห็นไม่หรือว่าอาจจะมาแล้วจะทำความเร็วมาพอสมควรเสร็จแล้วคุมรถไม่อยู่ก็เลยเสียหลักพุ่งชนแบรีเออร์กั้นขอบทางก่อนเสร็จแล้วรถก็ค้างอยู่ข้างบนตัวคนก็ตกลงมาด้านล่างนะครับ
ค่ะ
รถจอดอยู่ช่วงไหนพอดี
อยู่ฝั่งเลนที่จะมาที่จะไปทางตลาดอะพี่แต่อยู่เลน
อืม
รถอยู่เลนขวาครับ
แล้วเราจอดดูเราพบเจอสิ่งอะไรบ้างครับ
ไม่มีเลยครับ
เราได้ชะโงกลงมาดูข้างล่างไหม
ไปดูครับแต่ผมข้ามผมไปดูฝั่งนู้นนะครับแล้วพี่กู้ภัยเขาดูฝั่งนี้แล้วเขาบอกว่าเห็นมีคนหล่นลงมาก็เลยขับลงมา
อ๋อ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะไปเจอร่องรอยของการถลอกรอยแตกบริเวณกระจัง ด้านซ้ายของรถจักรยานยนต์ ส่วนคนขี่อย่างที่เรียนไปคือตกลงมาด้านล่างเสียชีวิต สภาพร่างกายคือมีบาดแผลบริเวณชายโครงผิดรูปนะคะ ทราบชื่อคือนายทิตินันอายุ 22 ปี เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์เลยบันทึกภาพที่เกิดเหตุเอาไว้ ส่วนร่างผู้เสียชีวิตได้ส่งชันสูตรที่นิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตแล้วจะประสานไปยังญาติค่ะให้มารับศพเพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลกันต่อไปขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวนะคะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ